วันที่ 29 มีนาคม 2566 สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็นำเสนองานสำหรับวันนี้ของลุงนะ คือการตรวจซ่อมอินเวอร์เตอร์ ที่เมื่อคราวที่แล้วลุง กล่าวไว้ว่าอินเวอร์เตอร์ลุงพังไปแล้วสองเครื่อง จากการติดตั้งปั๊มสูบน้ำตัวใหม่ซึ่งมีกำลัง 1.5 แรงม้าหรือประมาณ 1,200 วัตต์ ไอตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เคลมว่า 3,500 วัตต์ Pure Sine Wave Inverter นะครับ ซึ่งมันควรจะรองรับ วัตต์ 1,200 วัตต์ได้นะ แต่ปรากฏว่ารองรับไม่ได้ นะลุงก็พยายามจะให้มันรองรับได้ผลลัพธ์ก็คือพังไปทั้งสองเครื่อง <laughs> นะ ก็เลยต้องไปซื้ออินเวอร์เตอร์ใหม่ตอนนี้ขึ้นเป็น 6,000 วัตต์กำลังสั่งซื้ออยู่นะ ก็หวังว่าเผื่อไว้ขนาดนี้น่าจะรองรับได้นะครับนี่ขนาด 3,500 วัตต์เนี่ยมันเป็น มากกว่า 2 เท่านะของ 1,200 วัตต์ยังรับไม่ไหวนะครับ เพราะอาจจะเป็นว่ามันมีโหลดกระชาก มีกระแสกระชากอยู่นะตัวที่มีปัญหาคือตัวนี้นะครับฟิวส์มันขาด ที่จริงแล้วอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อนี้ดีมากๆสามารถจะซ่อมได้โดยบุคคลธรรมดาหรือมีความรู้ทางช่างนิดหน่อยก็พอจะซ่อมได้แล้วนะครับคือฟิวส์ตัวนี้มันขาด นะตัวนี้ มันมีอยู่ด้านนี้2อีกด้านนี้ก็2นะครับเนี่ยนะขาดหมดเลยทั้ง4ตัวนะ ลุงก็เลยต้องการ short circuit มันก็คือเอา บัตรกรีเชื่อมต่อฟิวส์เนี่ยให้มันต่อกัน คราวนี้ถ้ามันจะขาดอีกก็คือไอ้บัตรกรีตะกั่วแบบนี้มันจะหลอมละลายนะครับ ถ้ามันหลอมละลายมันก็ขาดอีกแล้วก็นำมาซ่อมใหม่ได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วเราก็จำเป็นต้องใช้เบรกเกอร์ นะเบรกเกอร์เอาไว้ protect วงจรหรือเครื่องมืออันนี้ในกรณีที่ฟิวส์ไม่ขาด ถ้าฟิวส์ไม่ขาดเนี่ยวงจรชุดนี้ก็จะพัง นะครับจะพัง พวก power diode เนี่ยอาจจะไหม้นะครับเพราะว่ากระแสเกินนะครับ โอเคลุงก็คิดว่าน่าจะต้อง protect หรือป้องกัน รักษาฟิวส์ตัวนี้เอาไว้ด้วยการติดตั้ง ไอตัวเบรกเกอร์ นะครับ หรือ overload relay นะที่ป้องกันกระแสเกินเอาไว้ข้างนอก ให้มันเป็นทริปที่นั่นแล้วตัดที่นั่นนะครับถ้ามีการใช้กระแสเกินก็จะได้ตัดแล้วก็เครื่องมืออินเวอร์เตอร์จะได้ไม่เสียหายนะครับ ก็วันนี้ก็หวังว่า สาระในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะอันนี้ก็แสดงถึง โวลต์ที่เข้ามาคือ 24.2 โวลต์แล้วก็ voltage ที่ออกไปคือ 221 โวลต์ AC เข้ามาเป็น 24 โวลต์ 24.2 โวลต์ DC DC ก็มาจากตัว switching power supply ตรงนี้นะครับ นะเราใช้สายเล็กเพราะว่าเราทดลองดูว่า มันทำงานหรือไม่เท่านั้นเองนะไม่ได้ใช้ power หรือกำลังงาน ถ้าใช้กำลังงานต้องใช้สายใหญ่นะอาจจะประมาณ 6 หรือ 7.5 square มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จไปแล้ว 2 เครื่อง ก็จะนำไปใช้งานตามเดิม ยี่ห้อนี้ลุง recommend ให้ใช้นะ เพราะว่า รู้สึกว่าเขาจะออกแบบไว้ดีนะครับ ถึงแม้ว่า capacity มันจะเล็กกว่า nameplate ประมาณมากกว่า 50% นะก็ยังดี ดีในแง่อะไรมันไม่เปราะมันซ่อมง่าย เพราะมันมีฟิวส์ protect ฟิวส์ป้องกันไว้อย่างที่ แสดงให้ดูแล้วนะ ทางด้านหลังเครื่องนะครับ สามารถจะซ่อมได้โดยบุคคลธรรมดานะที่ถ้ามันไปเสียในวงจรข้างในเนี่ย อันนี้ก็ถ้ามีอะไรก็ซ่อมได้ ถ้าไม่มีอะไรก็ทิ้งเถอะ เพราะว่าตัวมันเองก็ไม่กี่สตางค์นะ ประมาณ1,000 กว่าบาทเองนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ